นบข.เพิ่มวงเงิน 4.8 หมื่นล้าน รับ ราคาข้าวร่วง สัปดาห์หน้า เคาะราคารอบแรก กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร และท่านผู้ชมชาวไทยทุกๆท่าน พบกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตรเป็นประจำอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข่าวสาร กระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ บิ๊กตู่ใส่เกียร์เดินหน้า อุ้มชาวนาไม่ยั้ง รับราคาข้าวร่วง เพิ่มวงเงินใหม่ เป็น 4.8 หมื่นล้านบาท เล็งสัปดาห์หน้า เคาะราคากลาง ชดเชยประกันรายได้ ข้าวหอมมะลิ ข้าวเหนียว จ่ายบานไม่ต่ำกว่าตันละ 3,000 บาท วันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 นายสุเทพคงมาก นายกกิตติมศักดิ์สมาคมชาวนาไทย และกรรมการในคณะ นโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ วงเล็บนบข.เผยกับฐานเศรษฐกิจ ว่านะครับ ผลจากราคาข้าวปรับตัวลดลงมา เนื่องจากสถานการณ์โควิด ทำให้นักท่องเที่ยวลดลง การบริโภคในประเทศลดลง ค่าเงินบาทแข็ง และการส่งออกชะลอตัว จึงทำให้ราคาข้าวปรับลดลงมา จากราคาประกันรายได้ ปีที่ 2 นะครับ ซึ่งได้มีการกำหนด ราคาและปริมาณประกันรายได้ เกษตรกรเช่นเดียวกับปีที่ผ่านมานะครับ ได้แก่ข้าวหอมมะลิตันละ 15,000 บาท ปริมาณไม่เกิน 14 ตันนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาประกันตันละ 14,000 บาท ไม่เกิน 16 ตัน ข้าวเปลือกเจ้า ราคาประกันตันละ 10,000 บาท ปริมาณไม่เกิน 30 ตัน ข้าวเปลือกหอมประทุมธานีราคาตันละ 11,000 บาท ปริมาณไม่เกิน 16 ตัน ข้าวเปลือกเหนียว ราคาประกันตันละ 12,000 บาท ปริมาณไม่เกิน 16 ตันนะครับ ระยะเวลาดำเนินการนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ถึง พฤษภาคม 2564 นะครับ สำหรับสถานการณ์ข้าวเปลือกแต่ละชนิดนะครับ มีการปรับตัวลดลง ได้แก่ ข้าวเปลือกหอมมะลิความชื้นไม่เกิน 15% ราคาณวันที่ 30 ตุลาคม 2563 นะครับ อยู่ที่ 11,500 ถึง 13,000 บาทนะครับ และข้าวเปลือกเหนียว ราคาอยู่ที่ตันละ 10,000 ถึง 11,200 บาท ข้าวเปลือกเจ้า 5% นะครับ ราคา 8,500 ถึง 9,400 บาทนะครับ ราคาข้าวเปลือกปทุมธานี 1 นะครับ ราคา 9,800 ถึง 10,200 บาทนะครับ ในรอบแรก ที่จะมีการเคาะราคานะครับ คาดว่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับ ข้าวทุกชนิดจะได้รับการชดเชยรายได้นะครับ เพราะราคา ทุกตัว ตกต่ำนะครับ โดยเฉพาะข้าวเหนียวและข้าวหอมมะลิ คาดว่าชาวนาจะได้ชดเชยไม่ต่ำกว่า 3,000 บาทต่อตันเลยนะครับ จากราคาดังกล่าวนี้นะครับทางคณะกรรมการนโยบาย และบริหารข้าวแห่งชาตินบข.ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับ จึงได้มีมติเห็นชอบนะครับ เพิ่มกรอบวงเงินโครงการเพิ่มขึ้น จากเดิม 23,495.71 ล้านบาทนะครับ เป็น 48,828.57 ล้านบาท โดยมอบหมายให้นะครับกระทรวงพาณิชย์ ไปประสาน และทำความตกลงสำนักงานงบประมาณ กระทรวงการคลัง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พิจารณา ก่อนนำเสนอครม.
เพื่อขอจัดสรรงบวงเงินเพิ่มเติม ให้เป็นไปตามระเบียบข้อกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ ก็ขอขอบคุณฐานเศรษฐกิจนะครับที่เอื้อเฟื้อข่าวสารและข้อมูลดีๆ มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็กราบขออภัย ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ